แน่นอนละครับซิมในปัจจุบันนะครับก็จะมีอยู่สองแบบด้วยกันนั่นก็คือระบบรายเดือนนะครับแล้วก็ระบบเติมเงินนั่นเองนะครับใครๆก็รู้กันอยู่แล้วใช่ไหมมันก็จะมีสองระบบนี้นะครับเอ๊ะถ้าวันหนึ่งนะครับเราใช้ระบบรายเดือนอยู่เนี่ยแล้วโอ้โหเบื่อแล้วแหม รายจ่ายแพงเหลือเกิน <laughs> รายจ่ายเยอะเหลือเกินอะไรประมาณนี้นะครับเอ๊ะถ้าเกิดว่าเปลี่ยนเป็นระบบเติมเงินแล้วเนี่ย มันจะเป็นซิมอะไรเออมันจะเป็นซิมฮัลโหลมันจะเป็นซิมซูเปอร์ฟันซิม อาร์ โอ วี หรือว่าซิมโซเชียลได้หรือเปล่านะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับไปเลย จะเปลี่ยนเป็นซิมโซเชียลเปลี่ยนเป็นซิมฮัลโหลเปลี่ยนเป็นซิม ทรู ไอ ดี อันนี้ไม่ได้ครับเขาจะมีให้แค่โปรโมชั่นหลักโปรโมชั่นเดียวครับเออนั่นก็คือแพ็กเกจตัวนี้เลยครับโปรหลักนะ โปรประจำซิมครับโปรโทรสบายห้าสิบห้าสตางค์อัตราค่าบริการเนี่ยโทรทุกเครือข่ายนะครับนาทีละห้าสิบห้าสตางค์ เอส เอ็ม เอส ข้อความละสามบาท เอ็ม เอ็ม เอส ข้อความละสามบาทอินเทอร์เน็ตเนี่ยเมกะไบต์ละสองบาทนะครับและ Wi-Fi นาทีละหนึ่งบาทอันนี้ก็คือแพ็กเกจหลักที่เป็นซิมที่ย้ายมาจากระบบรายเดือนนะครับมาเป็นซิมเติมเงินก็จะเป็นแพ็กเกจหลักแบบนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งแพ็กเกจตัวนี้นะครับโปรโมชั่นหลักเนี่ยมันจะเหมือนกับซิมย้ายค่ายเลยคุณผู้ชมและเออมันมีของแถมอะไรหรือเปล่านะเวลาเราเติมเงินเข้าซิมเนี่ยถ้าเราไปซื้อซิมโซเชียลมาใช่ไหมครับไปซื้อซิม ทรู ไอ ดี มาไปซื้อซิมเอ่อเซเว่นมาอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีแพ็กเกจที่มันมากับซิมใช่ไหมคุณผู้ชมคงไม่งงกันนะมันจะมีแพ็กเกจที่มากับซิมซิมโซเชียลเนี่ยก็จะแถมโซเชียลเล่นนู่นเล่นนี่ฟรีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นซิมรายเดือนแล้วย้ายมาเป็นเติมเงินเนี่ยสิทธิพิเศษมันเป็นยังไงนะครับผมก็ได้ทำการเติมเงินเข้าซิมไปครับหนึ่งร้อยบาทอืมเติมไปเลยหนึ่งร้อยบาทนะครับดูซิว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะครับก็สิ่งที่ได้ก็คือแบบนี้คุณผู้ชม คุณได้รับโบนัสโทรและเน็ตนะครับหนึ่งร้อยบาท อ่าแล้วก็วงเล็บเอาไว้นะครับโทรทุกเครือข่ายเนี่ยสองบาทต่อนาทีนั่นเองหนึ่งร้อยบาทเนี่ยก็คืออ่าเขาจะคิดนาทีละสองบาทนะครับก็จะเป็นโบนัสนั่นเองนะครับมันจะเป็นอัตราที่ค่อนข้างจะสูงหน่อยนึงนะ เพราะว่ามันเป็นโบนัสนั่นเองมันจะหักเร็วมากเลยคุณผู้ชมและตัวต่อมาครับคุณได้รับโบนัสโทรหากันในเครือข่ายตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนานสามสิบวันครับเฮ้โอ้ อันนี้ดีมากๆเลยนะครับก็คือโทรหาเครือข่ายทรูด้วยกันนะครับอันนี้ไม่อั้นเลยคุณผู้ชมไม่อั้นเลยนะ เช็คยอดเอ่อแพ็กเกจคงเหลือนะครับก็ดอกจันห้าหนึ่งศูนย์ดอกจันเจ็ดศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกครับแล้วก็มีอีกฉบับหนึ่งครับคุณได้รับโบนัสพิเศษโทรและเน็ตสองร้อยบาทโทรทุกเครือข่ายนาทีละสองบาทครับอ่าเหมือนกับ อันแรกเลยนะครับ อันแรกเนี่ยหนึ่งร้อย หนึ่งร้อย บาทนะครับ อันที่สองก็จะเป็น สองร้อย บาท รวมเป็น สามร้อย บาทคุณผู้ชม รวมเป็น สามร้อย บาทต่อเดือนนั่นเอง เพียงเราเติมเงิน หนึ่งร้อย บาทนะครับ ก็จะได้อัตราค่าโทรมา สามร้อย บาท เอาไว้โทรทุกเครือข่ายนั่นเองนะครับ และถ้าเกิดว่าโทรในเครือข่ายเนี่ยเขาก็ไม่หักโบนัสของเรานั่นเอง เพราะว่าเขามีให้โบนัสโทรหากันในเครือข่ายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ ก็น่าจะ ครั้งละ สิบห้า นาทีนั่นแหละนะครับ เพราะว่าในปัจจุบันแพ็กเกจมันก็จะเป็นประมาณนี้โทรสูงสุดประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ อันนี้คือโปรโมชั่นหลักนะครับที่มากับซิมจากการย้ายระบบรายเดือนมาเป็นระบบเติมเงินนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นโปรโมชั่นหลักแบบนี้ ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่า ในปัจจุบันนี้แพ็กเกจอินเทอร์เน็ตเนี่ยบางตัวมันไม่ได้แถมอัตราค่าโทรฟรีมานะครับคุณผู้ชมมันไม่ได้แถมมาเราก็เราก็ไม่ต้องห่วงเลยใช่ไหมตอนนี้เราก็จัดแพ็กเกจเน็ตตรงไหนก็ได้ครับเพราะว่าเวลาเราเติมเงินหนึ่งร้อยบาทมันมีค่าโทรมาแล้วสามร้อยบาทนั่นเองทุกเครือข่ายนะครับถ้าโทรหาทรูด้วยกันก็ฟรีเออก็ดีนะครับผมก็จ่ายรายเดือนเนี่ยประมาณสี่ร้อยกว่าบาทเออสี่ร้อยยี่สิบหกบาททุกเดือนเลยครับเศรษฐกิจอย่างนี้อะ save ได้ก็ save หน่อยนะครับอ่ะตอนนี้แล้วผมสมัครอะไรดีล่ะ ย้ายมาไปเติมเงินแล้วมันไม่มีเน็ตแน่นอนใช่ไหมครับก็ ผมเติมเงินเข้าไปในซิมเนี่ยหนึ่งร้อยบาทแน่นอนละครับผมก็ไม่อยากจะใช้ตัวที่มันแพงๆใช่ไหมไม่อยากจะใช้ตัวนั้นตัวนี้ที่มันแบบแม่แสนแพงอะไรแล้วผมก็จัด แพ็กเกจ ที่ผมเคยบอกคุณผู้ชมไปแหละครับดอกจันเก้าร้อยดอกจันหนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ดสี่เหลี่ยมนั่นเองก็คือแพ็กเกจสองเมกะบิตครับราคาหนึ่งร้อยบาทนั่นเองก็เอามาทำไมนะครับก็เพราะว่าแพ็กเกจตรงนี้มันแถม Wi-Fi มาด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็มีอัตราค่าโทรในเครือข่ายมาให้ด้วยฟรีนะครับแต่ว่าผมไม่ได้สนใจอัตราค่าโทรตรงนั้นหรอกเพราะว่าเติมเงินหนึ่งร้อยบาทมันก็ให้มาแล้วแต่ผมอยากได้ Wi-Fi ครับอยากได้ Wi-Fi เวลาผมอยู่ข้างนอกเนี่ยจับสัญญาณ Wi-Fi ได้ผมก็จะได้ใช้ได้ด้วยการจ่ายแพ็กเกจนี้แค่ร้อยเดียวเท่านั้นนะครับยี่สิบกิกะไบต์อ่ายี่สิบกิกะไบต์นะครับถ้าใช้หมดแล้วก็อย่างที่เคยบอกไปครับ มันก็แพ็กเกจนี้มันก็จะ ไม่ได้ลด speed ลงนะครับมันก็จะวิ่งสองเมกเหมือนเดิมนั่นเองแต่ว่าหลายๆคนเนี่ยมองว่าโอ้สองเมกในยุคปัจจุบันนี้แหมดูซีรีส์มันจะไปได้อะไรได้อารมณ์อะไรก็ผมไม่ได้ซีเรียสตรงนั้นเลยครับเพราะว่าแพ็กเกจตัวนี้มันสามารถเพิ่ม booster ได้อย่างที่บอกไปนั่นเองทุกวันนี้ผมก็ใช้วิธีนี้แหละครับสมัครไปเพิ่มอีกยี่สิบบาทใช้ไปอีกเจ็ดวันสิบห้าเมกสิบกิกนะครับแล้วผมก็มาแชร์ hotspot เข้าทีวีครับ เออ แชร์ hotspot เข้าทีวีเพื่อ เป็นการสะท้อนหน้าจอมือถือนั่นเองนะครับ แล้วผมก็ดูหนังฟินๆเลยนะครับ ด้วยความเร็ว สิบห้า นั่นอีกไปอีก เจ็ด วันนั่นเองนะครับ สิบ กิกก็ ชิวๆเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าผมไม่ได้ใช้งานอะไรหนักๆหน่วงๆเนี่ย ผมก็กลับมาใช้ความเร็ว สอง เมกเหมือนเดิม สอง เมกนี่ก็ในปัจจุบันนี้นะครับ เอามาใส่ iPhone นี่ก็ก็ธรรมดาปกตินะครับ ปกติมากเลยสัญญาณก็ เสถียร พอสมควรนะครับ แล้วก็เล่นเฟซเล่นอะไรเนี่ยก็ไม่สะดุดเลยนะครับ ไม่สะดุดเลย ยกเว้น ยกเว้นการดู วิดีโอทางไลน์นะครับ อันนี้มันต้องใช้เน็ตแรงนะครับ วิดีโอทางไลน์ วิดีโอทาง YouTube YouTube นี่ดูได้นะครับ ดูได้นะ สอง เมกนี่คือลื่นๆเลยสบายๆนะครับ แต่ว่าเพียงแต่ว่า ถ้ามันเป็น หนึ่งพันแปดสิบ อ่า หนึ่งพันแปดสิบ กับ โฟร์ เค พวกนี้อันนี้ดูไม่ได้ แต่ว่าถ้าดูแบบปกติ ดูข่าวฟังเพลงอะไรเงี้ยสบายๆครับ ถ้าผมไม่ได้ใช้อะไรผมก็จะเล่นความเร็ว สอง เมกไปเรื่อยๆครับ ก็อย่างว่าแหละคุณผู้ชมมันแค่ร้อยเดียวแล้วจะเอาอะไรมาก ร้อยเดียวจะไปเอาความเร็ว ยี่สิบ เมก สามสิบ เมก มันก็มันก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมเออ ก็ประมาณนี้เลยคุณผู้ชมวันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับว่าเวลาย้ายจากระบบรายเดือนแล้วมาเป็นเติมเงินเนี่ยโปรโมชั่นหลักมันจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็ประมาณนี้เลยอ่ะแล้วทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ประมาณนี้ครับ แล้วเจอกันใหม่กับคลิปวิดีโอต่อๆไปนะ ดูแลแล้วก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับสวัสดีจ้ะบ๊ายบาย กิ้วกิ้ว